เสี่ยปุ๊พาเพลิน ขอเสนอคลิปใหม่ประจำวัน
ครับหลังจากผู้ใหญ่บ้านเล่นคอนเสิร์ตเสร็จนะครับเนาะเพิ่นก็ฟ้าวบึ้งไปหาลูกสาวเพิ่นเลยครับ หกร้อยห้าสิบสามโลซั่นโอ้ย หกร้อย ห้าสิบสามโลนี่บ่ไกลเลยครับ ใจความเป็นพ่อนี่ครับฮอดอยู่กับลูกแล้วครับอยู่กับลูกแล้วอยู่ข้างลูกแล้วครับ ด้วยความเป็นห่วงคนเป็นพ่อนี่ครับ อยากฮอดแฮงอยากเห็นหน้าลูกอยากไปเบิ่งลูก ครับ เฮาก็เข้าใจเพิ่นเนาะครับเนาะ ก็ มีคนคอมเมนต์มาหาพยาบาลนะครับเนาะว่าหายไวๆนะคะว่าซั่น น้อง นาริตะ เป็นห่วงค่ะ หายไวๆนะคะ เอฟ ซี เพิ่นก็เป็นห่วงแห่ให้คอมเมนต์ให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านครับ แอดก็เอาเอาใจซอยครับผู้ใหญ่บ้านเรื่องหลายๆเดี๋ยวก็ผ่านไปครับการเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ดูแลดีๆครับบัดตานี้ก็อย่าให้น้องเป็นอีก คนดูแลก็ต้องเอาใจใส่น้องเนาะครับเนาะ อย่าถิ่มอย่าปาเด้อครับเด็กน้อยนี่ครับครับผมเป็นกำลังใจให้ครับผู้ใหญ่บ้านครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม